แทงห้าร้อย ศูนย์ถึงร้อย โหมดแรกเป็นโหมด Eco นะครับ สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred.
โหมด Eco รอบที่สองนะครับ สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred.
มาถึงโหมดสปอร์ตนะครับ ผมบิดไปทางซ้ายหนึ่งทีนะ สาม สอง หนึ่ง
Sixty. One hundred.
โหมดสปอร์ตรอบที่สองนะครับ สาม สอง หนึ่ง
Sixty.
ความเร็ว เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
One hundred.
ความเร็ว